สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ทำความเข้าใจกับ ทุเรียนที่เราสั่งมานะครับ อันนี้สั่งมาอยู่ประมาณสิบต้นเป็นหมอนทองนะครับ โดยทั่วไปถุง ถุงส่วนมากที่ คนขายกล้าพันธุ์เขาเพาะก็อยู่ที่ประมาณสี่คูณหกนะครับ ถ้าต้นขนาดนี้ต้นประมาณ สี่สิบ สี่สิบเซนเนี่ย ส่วนมากเอามาเนี่ยรากจะขด นะฮะ เพราะว่า ถ้าเราสังเกตดูถ้ายอดพุ่งรากเดินอยู่แล้วครับเมื่อรากเดินปุ๊บ มันลงก้นถุงไม่ได้มันก็ต้องขดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเอามาเสร็จปุ๊บ ก็ อาจจะมีการพักตัวหรือว่าขยายนะครับในส่วนในสวนเอาฮาว่าเนี่ยก็จะ ขยาย ถุงนะครับ เป็นสี่คูณสิบไปเลยนะครับให้ให้รากนะ มันขยาย ทั้งด้านล่างและด้านข้างให้เยอะที่สุดนะครับนะฮะ นะฮะ ขยายให้เยอะนะฮะ แต่การขยายนี้ก็คือเลี้ยงครับ นี่ก็จะเลี้ยงแดดนะฮะ ก็จะทำการเลี้ยง โอ้โหมัวเลย ก็จะทำการเลี้ยงแดดเลี้ยงแดดไว้นะครับตากแดดเลยครับขอเรียกว่าเลี้ยงแดดนี่ฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็โน่นอ่ะสิบสอง สิบสามคูณ คูณสิบนั่นนะครับ จากสี่ จากสี่คูณ หก เมื่อกี้ก็อาจจะเป็นสิบสอง สิบสองคูณ สิบสองเลยนะครับเห็นไหมฮะตะกร้าใหญ่นะฮะอันนี้จะเลี้ยงเพื่อปลูกนะครับแล้วก็มีการวางเม็ด มีการวางเม็ดทุเรียนไว้อย่างน้อยเนี่ยสองเม็ดเพื่อจะเสริมรากนะครับทุกทุกตะกร้าเลยนะครับอันนี้ก็ กะว่าจะเอาไว้ขายต้นพันธุ์ แต่ทาง หม่อมแม่เขาอยากจะปลูกก็เลย เอาปลูกนะครับลงตะกร้าเลยนะครับ โอเคฝากไว้ครับ ติดตามกันตอนต่อไปครับ